สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ อันดับแรก เราเปิดโปรแกรม Visual Studio 2017 แล้วก็ Sign In ด้วย Hotmail ของเรา จากนั้นมาเริ่มทำโปรเจกต์กันเลยดีกว่า ไปที่ไฟล์ New File New Project เลือก C# Windows Desktop แล้วก็มาที่ Windows Form App Net Framework เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้ ที่นี้ขอใช้ชื่อ Lab 1 แล้วกันค่ะ Browse เปลี่ยนที่ไว้ไฟล์ของเราให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดโอเค มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ ทีนี้เรามาทำหัวข้อมันดีกว่า ไปที่ Toolbox จากนั้นเลือก Label กดคลิกลากวางเลยค่ะ เปลี่ยนชื่อของมัน เอาอันนี้เปลี่ยนให้มันง่ายๆ เวลาพิมพ์จะได้ไม่ยุ่งยาก แล้วก็เปลี่ยนไซส์ขนาดเพื่อให้มันขยับได้ไปที่ Auto Size กด First นี่ อันนี้เราก็จะขยับไปมาได้ แล้วก็มาที่ฟอนต์ เปลี่ยนขนาดฟอนต์ของเราที่เราต้องการ ที่นี้ขอใช้สัก 16 ละกัน เปลี่ยนดีกว่า ฟอนต์ที่ขนาดใหญ่เป็นหัวข้อ โอเค แล้วก็เปลี่ยนข้อความของมัน ชื่อหัวข้อของเราที่เราเขียนต้องการเขียนคือโปรแกรมคำนวณค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ พิมพ์ไปเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีฟอนต์ตามที่เราต้องการ สีม่วงดีกว่า ทีนี้มาหัวข้อต่อมาเลือก Label เหมือนเดิม นี้เราจะพิมพ์เปลี่ยนชื่อของมัน L B L P O M นี่เปลี่ยนขนาดฟอนต์แล้วก็เปลี่ยนไซส์ของมันให้มันขยับได้ จากนั้นมาที่ Text แล้วก็พิมพ์ข้อความ หัวข้อนี้ของเราก็คือราคารถมอเตอร์ไซค์จากนั้นก็กด Ctrl C แล้วก็คัดลอกมันออกมา อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิม เวลาที่จะไปเขียนโค้ดจะได้เขียนง่ายๆแล้วก็เปลี่ยนชื่ออันนี้ก็จะเป็นเงินดาว อันนี้หัวข้ออันที่3คัดลอกออกมา เหมือนเดิม เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนข้อความ อันนี้เราจะเป็นจำนวนงวด อันนี้ข้อความเป็นดอกเบี้ยต่อปี ซ้ำ เปลี่ยนใหม่ อันนี้เราก็เปลี่ยนข้อความ เป็นค่างวดผ่อนต่อเดือน เสร็จแล้วเราก็มาที่ Text Box เลือก Text Box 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 เสร็จแล้วเราก็มาที่ Tel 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 Box เลือก ทีนี้เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกัน อันดับแรก ประกาศตัวแปรของราคาใช้ตัว P นะคะ นำเข้าข้อมูล double double P ทำไมถึงใช้ double เพราะว่า double นั้นจะทำให้เราสามารถพิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการกรอกเป็นจำนวนเต็มหรือทศนิยมก็ได้ double เท่ากับ text price text ชื่อของช่องนี้ ถ้าเราพิมพ์ไอ้นี่เฉยๆ มันจะขึ้นสีแดง เพราะว่าข้อมูลมันยังเป็นสตริงอยู่ ให้แปลข้อมูลโดยการพิมพ์ convert to double อันที่สองประกาศตัวแปร m เท่ากับ convert to double ของช่องนี้ที่จะใส่ก็คือเงินดาว txtmon text อันที่สามประกาศตัวแปรของจำนวนงวด เราจะใช้ตัว t เท่ากับ convert to double text tim text ชื่อของช่องนี้นั่นเอง ทีนี้เราจะมาประกาศตัวแปรในการเก็บคำนวณต่างๆ เริ่ม อันแรกเราจะมาประกาศตัวแปรค่าดอกเบี้ยโดยใช้ n เท่ากับ convert to double text int text หารด้วย 100 ก็คือช่องนี้ text int ที่ประกาศตัวแปรอันที่ 2 ทีนี้เราจะมาหาค่าดอกเบี้ยต่อเดือน ก็จะ double nm เท่ากับ n หารด้วย 12 nm นี่แทนค่าดอกเบี้ยต่อเดือนนะคะ ต่อไปอันที่ 3 หาค่า finance ได้จากเงินต้น มาลบกับเงินดาวน์ ในที่นี้ finance จะเท่ากับ p ลบ m เสร็จแล้วเราจะหาดอกเบี้ยทั้งหมดได้ double interest เท่ากับ finance คูณ nm แล้วก็คูณด้วย m ทีนี้เราก็จะมาหาจำนวนเงินจริง ก็แทนด้วย total พิมพ์ double total เท่ากับ finance บวก interest ก็จะได้ total อันสุดท้ายเรามาหาค่างวดกัน โดยพิมพ์ double interestment นี้แทนค่างวดเท่ากับ total หารด้วย m ก็จะได้ค่าที่เราคำนวณทั้งหมดคือช่องนี้ จากนั้นเรามาพิมพ์ให้มันแสดงที่ช่องนี้ก็คือ lblvon คือชื่อของช่องนี้นั่นเอง lblvon.text เท่ากับ interestment to starting แล้วก็วงเล็บ อันนี้ก็คือหลักที่เราต้องการให้แสดง ทีนี้เราก็จะได้สูตรคำนวณโปรแกรมของมันทั้งหมด เซฟ แล้วก็ลองตรวจสอบรันดู สมมุติราคารถ 500,000 บาท เงินดาวน์สัก 2,000 จำนวนงวด สัก 10 งวด ดอกเบี้ยเอาสัก 2.56% แล้วก็ลองคำนวณมา แล้วก็จะได้แบบนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ